อยู่ที่บ้านโสกแจ้งตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ อยู่กับเกษตรกร ผู้ปลูกสวนองุ่น พี่สมปองนะครับ
ครับ
พี่สมปองเนี่ยปลูกองุ่นมากี่ปีแล้วครับ
ปลูกองุ่นมากี่ปีหลายปีแล้วตอนนี้ ผมหยุดไปพักหนึ่ง สิบเจ็ดปีแล้วก็มาปลูกใหม่
แต่ก่อนเราปลูกอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
<laughs> ปากช่องครับ
ปากช่องเนาะตอนนี้มาปลูกที่บ้านโสกแจ้ง
ใช่ครับ
ดูจากสภาพดินเป็นไงที่สูงเนินพอไปได้ไหม
น่าจะได้นะเอาก็โอเคนะ
ก็ตอนนี้ปลูกพันธุ์อะไรครับ
แบ็คโอปอครับแบ็คโอปอกับรุดพาเลต
แมกโกโป องุ่นเนี่ยมันดูแลยากไหม
ก็ พอสมควรนะฮะ
ดูจากที่เราทำองุ่นมา ปัญหาขององุ่นนี่คืออะไรครับที่เป็นปัญหาสำคัญเลย
ก็น่าจะเป็นพวกเชื้อรานะ เชื้อราแล้วก็แมลงก็ไม่เท่าไหร่
เรามาอยู่สูงเนินกี่ปีครับ ที่มาซื้อที่อยู่ที่นี่
ซื้อไว้แปดเก้าปีแล้วแต่ เพิ่งจะมาอยู่นี่สองปีครับ
อ่ามาอยู่ที่สองปี ตอนนี้ก็มาทดลองปลูกองุ่น
ใช่ครับ
ปลูกอะไรบ้างครับตอนนี้มีอะไรด้วย
ก็มี มี เงาะ แล้วก็มะม่วง ขนุน
เงาะนี่ลงได้กี่ปีละ
เพิ่งจะลงปีนี้ครับ
เพิ่งจะลง
ครับ
อ๋อเห็นมีมะขามมีอะไรด้วย
ใช่ครับ
ก็มาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่สูงเนินเลย
ใช่ครับมาก็มาทำสวนอยู่นี่เพราะว่าอยู่ที่ปากช่อง
สวนสดอยู่นี่
ที่มันน้อยแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรครับ
เออที่เป็นน้อย ด้วยราคาของที่ดินด้วยเนาะที่นู่น
ใช่ครับใช่ครับ
เราขายจากนู่นมาปลูกนี่หรือว่ามา ยังมีอยู่ที่ปากช่อง
ยังมีอยู่อะ
ยังมีอยู่เนาะ
บ้านก็ยังอยู่
เดี๋ยวนะครับสูงเนินบ้านฉันนะครับวันนี้มีโอกาสมาที่สวน องุ่นบิวเลิศเนาะ
ครับ
ของพี่สมปองนะครับก็ รอนะครับ
เราจะมีผลผลิตในเดือน สิงหาไอ้เดือนกันยา
มีอะไรออกมาบ้างครับเนี่ย
ก็มีแบ็คโอปอที่จะแก่แต่ก็ไม่ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าผมจะทำโซนละล่องทีละล่องทีละล่อง
เดือนกันยาจะเห็นลูกแล้วตอนนี้ยังเป็นใบอยู่เนาะ
ใช่ เป็นลูกครับ
เป็นอย่างตอนนี้เป็นอย่าง
เป็นลูกก็มีมี่
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ช่อมี
นะครับอยู่กับพี่สมปองนะครับ อันนี้แบ็คโอปอนะครับ
ใช่ครับ
พี่สมปองนี่ประมาณเดือนไหนเราจะเริ่มเก็บจำหน่ายได้
ประมาณกลางเดือนกันยา
กลางเดือนกันยาเนาะ
ครับ
ถ้าอยากมาก็หน้าสวนเลย
ใช่ครับ
หน้าวัดโศกแจ้งมีเบอร์โทรไหมบอกเขาต้องไหน
ใช่ เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หกแปดหนึ่ง
หกแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่งแปด
ห้าแปดหนึ่งแปดนะครับ
ครับ
พี่สมปองนะครับก็สั่งจองก่อนประมาณเดือนกันยานะครับ
ใช่ ครับผม
อันนั้นเรา อันนี้กำลังติดเลย
ใช่กำลังติดดอก
กำลังติดดอก
ติดเม็ดเริ่มเริ่มติดเม็ดแล้ว
พายุกับฝนนี่มีปัญหาไหม
มีปัญหาครับถ้าว่าโดนจัดจัดแรงแรงจัดจัด
อ๋อครับแต่ว่า
หนักหนักมากก็ไม่ไหว <laughs> สู้ไม่ไหว บานแล้วกำลังติดอันนี้ติดเม็ดละ
อ่ากำลังติดเม็ด
ใช่ครับ
เดือนกันยานะครับ
ครับ
มาหน้าวัดโสกแจ้งนะครับ
ใช่ครับ
มาเลยนะครับมาตัดที่สวนเลย
อันนี้ก็อยู่ไป อันนี้ ก็จะเลยกันยาไปอีกประมาณยี่สิบวันนะก็ก็น่าจะทยอย อันนู้นกำลังไปออกช่อ
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่ นี่ครับเนี่ยนี่ช่อช่อ
อ๋อครับ
นี่ครับช่อองุ่นนั่นเลย
อ๋อกำลังติดช่อเลย
กำลังติดช่อ
อันนี้เราต้นต้นพันธุ์เราใช้ต้น
ต้นพันธุ์นี่ผมสั่งครับผมสั่งเฉพาะสายของผมนะ
อ๋อ อ๋อ
ผม จะแพงกว่ากันหน่อยเพราะว่า ต้นไหนที่เขาขายกัน ทั่วไปตามเพจตามอะไรหรือตามร้านน่ะ ประมาณแปดสิบเก้าสิบ แต่ของผมนี่ สามร้อยบาทต่อต้น
ปลูกนานไหมกว่าจะได้เก็บ
สิบเดือนครับเนี่ย
อ๋อสิบเดือน
สิบเดือนครับ
อ่าสรุปเก็บผลก็ประมาณปีหนึ่งละโอเค
ใช่ครับ เพราะว่า แปดสิบเก้าสิบน่ะ เขาอาจจะขายต้นอย่างเดียว แต่ผมสามร้อยบาทนี่มีปัญหาถ้าซื้อจากต้นผมไปเนี่ย ถ้ามีปัญหาผมสามารถปรึกษาผมได้
อ๋อครับ
ใช่ครับ อันนั้นเป็นพันธุ์ให้ สีเขียวไร้เมล็ด
อ๋อครับ
แต่ตอนนี้เพิ่งจะปลูกได้ แปดเดือน ก็รอ
อ๋อนี่
เลี้ยงกิ่งไป
อันนี้เราเลี้ยงกิ่งยังไม่แต่งกิ่งอ๋อฝั่งโน้นเราแต่งกิ่งแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วแต่งกิ่งไล่มา
ผมคิดว่านี่ปลูกนานกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันที่ใบเยอะๆนี่คือรอแต่งกิ่ง
ใช่ครับ
ให้มันต้นสมบูรณ์ก่อน
ใช่ครับแล้วถ้าว่าจะให้มีผลผลิตก็คือ ต้องแต่งโล้นเลย
อ๋อครับ
ถ้าได้ใช่แล้ว วันที่หนึ่งมาชมนะผมแต่งโล้นเลย
อ๋อครับ
แล้วมันก็จะแตกออกมา
เดี๋ยว สามสิบมางานโศกแจ้งแล้วเจอกัน
ครับผม